โอ้ ถึกแล้วอู้ ได้อีกแล้วปลาดุกโตบักใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอย่างนี่ โอ้ เฮ้ย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย โอ้ถึกเอียนดีใจโอ้ มันคือว่าโดโลดึงสะซ้ายอะมั้ย โอ้ย ปลาคออีกแล้วพี่น้องเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วนี่ ว้าว สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ่อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กะบ่ได้ไปใส่อีกแล้วเนาะพี่น้องกะแรงมาก็ซอกใส่เบ็ดเนาะอยู่นาพี่น้องนี่เบ็ดของเฮาก็เกี่ยมมา เป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะใส่ใส่เดือนกะโอ้ โถบักใหญ่เนาะพี่น้องกะว่าสิมาแซ่ปลาไว้กะมื้ออื่นเฮาก็สิมายามคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้กะต่างจากแต่ละมื้อเนาะบ่ได้มานาตัวเองเพราะว่านาเฮาเนี่ยมันไกลเติบเนาะกะมานาของพี่น้องเนาะอยู่แถว อ่าก็บ่ได้ไกลบ้านได มานี่ก็ไกลเติบประมาณสามสิบปลายนาทีเนาะที่เฮาย่างมาแต่ว่านาเฮาเนี่ยย่างไปฮอดพุ่นสมงครึ่งพุ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้นุ่นก็เลยว่ามาใส่แถวมอเบิ่งลองเบิ่งว่าก็สิถึกอ่าแนวอยู่แนวกินบ่เนาะเพราะว่า อ่าฝนตกก็แล้วเนาะแต่ว่าฝนบ่ตกนี่ก็เฮาซอกอยู่ซอกกินเฮาก็ซอกตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเนาะก็ไคแน่แบบว่าฝนบ่ตกเฮาก็ได้ออกมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้นุ่นกับสิพาพี่น้องเนาะไปเลาะใส่เบ็ดเนาะพี่น้องนี่ก็ตามทุ่งนาแบบนี้เลยแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยามแลงเนาะ สี่โมงป่ายเนาะห้าโมงนี่ นุ่นก็สิพาพี่น้องไปเลาะซอกใส่เบ็ดเนาะพี่น้องไป นี่พี่น้องสะอ่อนแต่ข้าวบ้ากงามๆเนาะ ข้าวปลูกดนนี่นุ่นก็สิปักแถวนี้แหละพี่น้อง อืม บ่แดดหลายมือเนาะได้แดดกะ แดดแห้งกะคักอยู่เนาะน้องอืม นี่ มากันเลยมาซอกบน พักเบ็ดป้าน้ำคักอยู่เนาะ น้ำใหญ่ อืม เดี๋ยวนี้กะ เริ่มสำนานแล้วพี่น้องเริ่มสำนานในการใส่เบ็ดตะกะซอกบอลนะ <laughs> ที่แบบว่าคิดว่าน่าจะมีป่ามีเอ้ยมันน่ะใส่ไปเรื่อยๆเนาะ สาวคันเนาะออกมาเนี่ย อืมมีหอยด้วยนี่ อืมหอยขมพี่น้อง บ่แม่นหอยปลากว้างแม่นหยังเกาะ หอยบ่ได้กิน ข้าวได้นี่โอ้หอยหลายอยู่เด้ แม่นหอยกินข้าวนี่นะ แซ่บเหรอวะ ปล่อยกันเนาะกำหน่วย อืม เอาก็สิลองมาใส่ตามนี้เนาะ นี่ โอ้ยได้ลงแล้วก็โอ้ย เรียบร้อย โอ้ยล่ม <laughs> ใส่เกือบลงไปวะนี่ นี่ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวโอ้ยย่างขึ้นก่อน ปักแถวนี้ก่อน อ่าเนาะ วันใดก็สะอ่อนได้เข้างามงามเลย อืมเรียบร้อย เฮ้ยตึบอยู่ได้นี่ กวยลงไปเลย ไปอยู่เนาะไป อืมน้ำแห้งอยู่เนาะ เดี๋ยว โอ้เห็นป่าลอยอยู่ดิ นี่ หอยบักใหญ่พี่น้องหอยหอยปลากวาง หอยบักใหญ่ เออลองซิกนี่มึงเนาะ หอยขมก็มีหอยปลากวางก็มีว้า อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย โอ้ น้ำนี่แบบ เต็มสปีดเลยแบบนี้เนี่ย คือจิบุมออกหญ้าออกหยางเลยเนาะแบบโอ้น้ำก็ท่วมดีขนาดเลย อืม อ่า เห็นตัวป่าลอยเนาะ ลอยน้ำโอ้อากาศโคตรดีเลย ดี คันแดดแบบนี้ทุกมือคือสิดีเนาะ พ่อ หอยนี่ แต่ก็มันตัวบกใหญ่ เก็บเสียดาย หอยเชอรี่ โอ้ย ดิ ว้ายนี่นี่มันมีแบบนี้แหละ เหมือน เหมือนจะมีปลา ปลาหอยเมมื้อหน้าสิชวนอัน เด็กน้อยเนาะหลานๆนู่นน่ะนะมาเก็บหอยก่อน พ่อหน่วยบักใหญ่ชนิดเราเขาเห็นโคตรจะดีใจเลย นุ่นยังดีใจนี่ ย่างใส่เบ็ดไปเนาะแล้วก็ชมบรรยากาศไปพี่น้องเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาของคนอื่นเนาะอาจจะแตกต่างจาก ของอัน ของชุนุ่นเนาะพี่น้องดิ มักหินหน่วยบักใหญ่เนาะกลางนาพี่น้องปลูกเมื่อยแล้วก็พากันไปนอนคอนอยู่บนอัน <laughs> อันมักหินนี่แหละพี่น้องนี่ ใส่วันนี้ลงไปเลย ป้าคือจะมีปลากั้งปลาดุกอยู่เนาะ นี่แล้วแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งนาเรื่อยๆพี่น้องโอ้นาพี่น้องที่นู่นนี่งามแฮงพี่น้องเดี๋ยวนุ่นกะซี ตอนนี้นุ่นใส่เบ็ดแล้วเป็นเทียมหอยเนาะนุ่นกะสิได้ไปโละเก็บหอยเนาะโละเก็บตามนี่แหละแล้วก็ โลดอันเก็บหอยกันได้หลายหลายระระดับใดระดับหนึ่งหั่นแหละพอกินหั้นนะแล้วนุ่นกะสิกลับเฮือนแล้วมื้ออื่นตอนเช้าก็สิมายามเบ็ดของเฮาเนาะมาเบิ่งว่าสิถูกปลาบ่ถูกปลาเพราะว่าช่วงนี้ก็สิไปซอกอยู่หากินบ่อนไกลก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องก็ซอกแถวมอๆแถวบ้านเฮานี่แหละบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวสิไปโละเก็บหอยก่อนเนาะ เอา เออ อ่า มายามเช้าเนาะเย็นดีขนาดเลยน้ำก็ เนาะพี่น้องเช้ามื้อนี้คือ ย่างข้ามน้ำมากะล้างหน้าอยู่น้ำอยู่บนห้วยหันเลยเนาะพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันว่าเฮาสิหมานบ่เพราะว่านุ่นเนี่ยตานี่จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยากไปอันไปหาในป่ารู้สึกว่า แบบรู้สึกว่าอยากไปหาทุกมื้อหั้นนะยามใดไปหาแล้วรู้สึกว่ามันก็หมานโตสองโตโดยที่แบบว่าเฮาบ่ได้ไป อ่าใส่เหือใส่แฮงหลายปานใดหั้นนะมีแต่เฮาไป อ่าขุดไส้เดือนแล้วเฮามาปักเบ็ดมันก็ง่ายอยู่โอเคเนาะอันนี้ถือว่าเป็นอัน เทคนิคใหม่ของนุ่นเนาะหลังจากที่รู้จักอันนี้ก็คือแบบโอ้มาตลอด <laughs> นี่เฮาก็สิมายามเบ็ดของเฮาเนาะพี่น้องมาเด้ออ้ายังบ่แล้วกับหอยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ อ้าถึกแล้วบ่ แม่นแล้วบ่ โอ้ย เหยื่อเกาะกุกบ่แม่นเหยื่อ <laughs> คอเบ็ดเกาะกกเข่าเนาะเหยื่อหายแวบเลย อืม ว้ายนี่ก็ถึกหยังอีกแล้ว บ่ว่ามื้อนี้สิบ่หมานเนาะ จังได๋นี่ ลืมได้บางเทื่อเฮาไปปักเบ็ดบนนี้บนนั้นไอ้ยันลืมเพราะว่าเฮาต้องได้สังเกตดีๆนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนี่หยังโอ้ ถึกแล้วอู้ ได้อีกแล้วปลาดุกตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เด้ โอ้ย ต่างที่สามถึกอีกแล้วเนาะ ปลาดุกตัวหนึ่ง ดีใจแล้ว อ่าปลาดุกตัวหนึ่งป้องหอยบักหลายเด้ โอ้ยนี่จืออยู่เฮาใส่มันนี่ ชื่ออย่างละก้านี่ชื่อว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอย่างนี่ โอ้ เอ้ กั้งเนาะ ปลากั้งนี่บุพลาดเนาะอยู่นานี่รู้สึกว่ามีหลายแหงเนาะ ตั้งแต่ก่อนพุ่น เดี๋ยวเราจะมายามแถวนี้เบิ่ง ถึกอย่างแล้วบ่นี่โอ้ยบ่ถึกอย่างเนาะ นี่ เบื้องนี้ก็แมนเนาะพี่น้องโอ้ยนี่ลึกนิดนึง ถึกอยู่อ่ะโอ้ยวิธี ตกก่อนแหละ ถึกเนาะ ถึกกับบ่เป็นอย่างนี้ได้สองตัวแล้วได้นี่ ดีใจที่สุดเลย โอ้ย ปินเบ็ดแบบนี้บ่ได้เนาะ ลืมอันนี้บ่ถึกแล้วมาปิ้นอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ ฝันหวานอยู่อีนุ่นเลย ไป มาต่อกันเลยพี่น้อง โอ้ยนี่ อ๋อ ว้าว พี่น้อง ว้าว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  อุ้ยยังนิ่งอยู่วะ โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย โอ้ถึกเอียนดีใจ ว้าว มื้อนี้มาเช้าหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ค่อยเห็นคน เพราะว่าอันคันว่าสิมาอันสายหน่อยหนึ่งนี่ตอนช่วงอันเพิ่นไปให้ไปสวนย่านคนอื่นสิลักมายามหั้นน่ะก็เลยได้มาเช้าหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า เอ้ย อืมบ่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปคันไม้ทั้งพุ่นก่อตะกล้องทั้งนี้บ่มีแล้วหมดแล้ว ดีใจสุดๆเลยหนึ่งสองสามเจ็ด คันเนาะได้ สามตู รู้สึกว่าแถวนี้ก็มีเลยโอ้นี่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  ว้ายอันนี้มันถึงอย่าง อือแบบนี้ ว้าว อู้ มันคือว่าโดโลดึงสะซ้ายอะมั้ย โอ้ย ปลาคออีกแล้วพี่น้องเด้ โอ้โห ปลาคอนี่รู้สึกว่าบ้านเฮานี่สิมีหลายเลยพี่น้องรู้สึกหลายอยู่ พันพันโอ้ยังไม่แล้ว เดี๋ยวก่อน ไปอ๋อวันนี้คอเบ็ดคือว่าโลเกาะซะซ้ายโอ้ยบ่ถึกหยังเกาะแท้เกาะวาเนาะหยุดพันกกเข้าแถวนี้ยามแต่ลืมเบ็ดปะนี่โมแม่นเบ็ดหายแล้วบ่โอเคใช่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วนี่ว้าวโอ้พิเศษแท้มื้อนี้แต่ปลาคอหลายซะนี่เฮ็ดหยังกินเนาะป่นบ่หยังนี่อืมโอ้แม่นถึกแล้วบ่โอ้ยบ่มานะนี่นะถึกหยังเนาะไส้เดือนก็หายไปอีกโอ้คันเบ็ดอันนี้ก็แปลงเนาะเดี๋ยวลกเกาะตัวอื่นอ๋อป่าดินแดงๆๆเนาะเบิ่งตามนี่เบิ่งอ๋อนี่ทั้งหินเลยโอ้ยมันถึงอย่างนึกเห็นตะกล้องเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องบ่มีมือออก <laughs> โอ้ยออกสิออกออกแท้โอ้คักแท้จะนี่ออกเลยอ่าเนาะมาอยู่บ่วันนี้โอ้ยเนาะมีแต่เบ็ดเนาะบัดนี้เหยื่อมันยังหายซับเอ้วิธีจับคันเบ็ดแบบโซป่า <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เอ้าคือว่าพันแท้ว้าวพี่น้องว้าวว้าวตายแล้วบ่โอ้ยว้าวถึกเอียนโอ้เอียนได้ส่งตูแล้วโอ้ดีใจดีใจดีใจต้มส้มเนาะต้มเอียนคัก พันไปย่างไป ล้มกันไป อย่าสุฟ้าเบื่อคนขี้ปล่อยคนนี้เด้อ <laughs> โอ้ยนี่ ถึกอยู่บัดนี้ โอ้ยบ่ถึกหยัง ฟ้าก็อึมครึมเนาะฝนคือสิตกนี่แล้ว โอ้ยนี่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 ถึกแล้วบ่นี่โอ้ พันคักแน่แท้ โอ้ย แม่นละบ่ แม่นละบ่คอเบ็ด <laughs> เอ้ยเนาะ อันคือสิถึกนี่ก็บ่ถึกเนาะนี่พี่น้องตอนนี้คือนุ่นกะยามเบ็ดจำนวนฟ้าวหลางเนาะหรือว่าฟ้าวขันฮะนะได้ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกตัวเนาะพี่น้องคุ้มหรือว่าบุคุ้มเนาะได้เอียนสองตัวเนาะแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาคอสามเนาะแต่ว่ามันตัวน้อยซื่อๆพี่น้องนี่ประมาณนี้เนาะแต่ละมือก็คันว่ามาใส่เบ็ดเนี่ยก็น่าจะบ่พลาดแต่ว่าก็มาเป็นบางมือเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สุดดีใจเนาะมาคนเดียวเนาะทำอิฐก็ส่วน หลานๆแดมานำกันแต่ว่าเขาเจ้าไปจ้างล่างตุกน้ำเนาะพี่น้องบ่ได้มาน้ำก็เลยว่ามาคนเดียวนะมามื้อวานแล้วก็มื้อนี้ตอนเช้าก็มาอีกมาเช้าเช้ามื้อนี้เนาะเพราะว่าสิไปเฮ็ดเวียกมื้อนึงก็สิกลับเมื่อเมื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะนุ่นก็สิปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบายกับงานก่อน